สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม ดูครับแม่ๆครับ ตอนนี้น้องโพก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับผมแม่ๆครับผม เดินทางมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผม โอ้มาดูบ้านน้องโพเงินไม่เหมือนเดิมเลยนะครับแม่ๆมาดูอะไรครับเนี่ย พาแม่ๆมาดู ต้นไม้เต็มหลังบ้าน ของพ่อควรเลยนะครับผม เพราะว่าไม่มีคนดูแลนะครับผม ดู โอ้ป้ายของเราก็ล้มระเนระนาดเลยนะครับ ตั้งแต่ พายุวันพายุนะครับผม นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้เราแต่งใหม่นะครับผม เราก็จะตั้งใหม่นะครับผม ดูครับน้องโพวินาทีมาถึงบ้านโอ้คงจะดีใจนะครับผม ได้อยู่ ใต้บ้านแล้ว ได้พักผ่อนแล้วก็น้องโพ ดูครับ โอ้วันนั้นที่เพื่อนบ้านโทรไปบอกว่าลมแรงนะครับผม แต่เพื่อนบ้านก็ยังเก็บป้ายไว้ให้นะครับ ก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม ดูครับ น้องโพคงจะสงสัยที่นี่ที่ไหนเนาะ ที่นี่ที่ไหนเนาะจำบ้านตัวเองได้หรือยังครับ ดูครับ เออเดินเลาะหาอะไรไม่รู้นะครับผม เดินเลาะหาอะไรไม่รู้ โอ้ดูครับ เพื่อนน้องโพวิ่งมาเต็มไปหมดแล้วเนาะ มาดูน้องโพครับผม มาดู โอ้ โอ้คงจะคิดถึงกันนะครับเนี่ย บ้านน้องโพเย็นมากๆเลยนะครับผม ดูครับน้องหมากับช้างนี่ไปด้วยกันนะครับผม เพราะว่าเขาก็อยู่ด้วยกัน โอ้ย จะตี นานๆได้เจอกันที โอ้ย จะไล่กันนะครับ เพราะว่านานๆได้เจอกันนะครับผม ตกใจกันอยู่นะครับน้องโพก็ตกใจ ไอ้กี้อยู่นะครับผม ดูครับโอ้ยกมืออะไรครับผมยกมือให้ถ่ายรูปนะครับผม โอ้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับผมดูครับแม่ๆครับผม ร่มเย็นมากๆเลยนะครับผม อยู่ข้างล่างก็จะเป็นป่าข้าวของพ่อควรนะครับแม่ๆโอ้น้ำเยอะมากๆเลยนะครับ ดูครับข้าวก็ไม่ได้ไม่ได้แซมนะครับผมแม่ๆ เพราะว่าพ่อควรก็ออก ทัวร์เลยนะครับผม น้ำเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าน้ำออกไม่ได้นะครับผม ที่พ่อควรลงมาก็จะมาสูบน้ำด้วยนะครับผมเพราะว่าน้ำพื้นที่ อยู่ นี่ เป็นที่สาธารณะนะครับที่เขาถมดินแล้วไม่ให้น้ำออกไปเลยนะครับก็จะขังอยู่ในนาของกวนเนกอยู่อย่างนี้ครับผมถ้าไม่สูบก็ไม่ไหลออกเลยนะครับผม เพราะว่าเขาถมดิน ถมถมสูงมากเลยนะครับผมแล้วก็ท่อระบายน้ำก็ แบบ น้ำไม่ไหลนะครับผม น้ำเยอะมากเกือบท่วมมิดปลายข้าวของกวนเนกนะครับผม คำนี้ก็จะตั้งสูบเลยนะครับแม่แม่ สูบน้ำออกสัก ออกเยอะด้วยนะครับเพราะว่าน้ำเยอะนะครับผม เพราะว่ากลัว ข้าวล้มใส่น้ำนะครับแม่แม่ โอ้ ดูน้องโพทำอะไรครับ อืม ดูบ้านน้องโพ เอาเอา ทำอะไรอย่างนั้นเนาะน้องโพ นี่แม่ขาวของเราก็พาทีม พาแม่ขาวของเราก็พา น้องโพกับทีมงานเดินทางตลอดปลอดภัยนะครับผมกลับมาบ้านอย่างปลอดภัยเลยนะครับ โอ้เรา ดีใจอย่างมากเลยนะครับผม ที่ได้ แบบ รถก็ไม่ถือว่าไม่เป็นอะไรนะครับผมควานช้างก็ไม่เป็นอะไรทีมงานของเราก็ตลอดปลอดภัยทุกคนนะครับผม โอ้ บรรยากาศดีดีแม่แม่ครับผมบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยบ้านน้องภูนะครับผม ข้างๆก็เป็นป่าข้าวนะครับผม โอ้ป้าย ป้ายที่คุณที่ผมเขียนไว้ข้างเสานะครับปลิวหายไปทางไหนไม่รู้นะครับ เพราะว่า พ่อควรก็ออกทัวร์นะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าลมแรงมากนะครับผมลมแรงมาก ลมแรงมากๆเลยที่ว่า ลมพัดสงสัยเราลมพัด ลมพัดหายหมดนะครับเนาะเดี๋ยว วันหลังเราจะเขียนใหม่นะครับผม เสียงปลาแม่แม่แม่เสียงปลา เสียงปลา โอ้เสียงปลา สงสัยจะเป็นปลาลูกนะครับ โอ้ ดูครับ โอ้สงสัยอยากนอนนะครับปกติถ้าเราอยู่เราทัวร์น้องก็จะได้นอนกลางวันนะครับสงสัยอยากนอนแล้ว เอาทำไมเจ้าของช่องวันนี้เงียบมากๆเลยนะครับ ไม่ส่งเสียงร้องเลย สงสัยจะเหนื่อยรถนะครับ <laughs> สงสัยจะเหนื่อยรถนะครับผม มองแต่ไปทางป่าข้าวนะครับ น้องโพดู สงสัยจะดูป่าข้าวตัวเองนะครับ ว่าสวยไหม ทีมงานของเราก็เก็บของลงจากรถนะครับผม เพื่อทำความสะอาดรถแล้วค่อยจะแยกย้ายกันกลับบ้านก่อนนะครับผม ดูครับโอ้โหท้ายคลิปนี้นะครับ ควรนี่กับน้องโพเงินก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม ท้ายคลิปนี้ควรนี่กับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ